บางครั้ง ความเงียบก็ไม่ได้แปลว่าเข้าใจ แต่คือเสียงสุดท้าย จากคนที่ไม่มีอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ใต้แสงไฟอุ่นๆเรานั่งเงียบ แต่ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงเธอในหัว ถ้าเธอไม่อยู่แล้ว แล้วใครกันที่นั่งตรงข้ามฉัน คืนนี้ความเงียบจะเปิดเผยความจริงที่ฉันไม่เคยอยากได้ยิน เสียงของเธอกระซิบเบาๆว่า เธอยังจำได้ไหมว่าเราสัญญาอะไรกันไว้ ฉันนิ่งไป ร่างกายไม่ขยับเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ เสียงนั้นนุ่มนวลแต่เย็นจนขนลุก เหมือนแทรกเข้ามาในหัวโดยไม่มีทางหนี เธอสัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือฉัน เสียงนั้นพูดต่อช้าๆชัดเจน ฉันหายใจติดขัด มือเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว กลิ่นดอกไม้ที่เธอชอบลอยมาในอากาศ ทั้งที่ตอนนี้ไม่มีแจกันสักใบ ฉันพยายามตั้งสติ สายตาจับไปที่เก้าอี้ว่างตรงหน้า และตอนนั้นเอง แก้วกาแฟของเธอขยับเล็กน้อย เสียงกระทบโต๊ะเบาๆดังขึ้น ราวกับมีใครจับมันไว้ ฉันมองไอน้ำที่ลอยขึ้นจากแก้วอีกครั้ง มันกลับมาทั้งที่เมื่อกี้หายไปแล้ว หัวใจฉันเต้นแรง ร่างกายเริ่มเย็นเฉียบ เธออยู่ที่ไหนฉันพึมพำ แต่ไม่มีคำตอบ เพียงเสียงลมหายใจเบาๆ แผ่วอยู่ข้างหู ฉันหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่กลิ่นหอมของเธอชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ความทรงจำเริ่มไหลย้อนกลับมา คืนที่ฝนตกหนัก คืนที่เรานั่งรถกลับบ้านด้วยกัน เสียงยางบนถนน เสียงหัวเราะของเธอ และแสงไฟหน้ารถที่พุ่งตรงมา ทุกอย่างดับวูบในเสี้ยววินาที ฉันจำได้แล้ว เธอไม่เคยกลับมาจากคืนนั้น ร่างของฉันเริ่มสั่น ภาพสะท้อนในกระจกข้างโต๊ะกลับปรากฏอีกครั้ง คราวนี้ เธอนั่งอยู่ตรงนั้นยิ้มบางๆให้ฉัน เธอยังอยู่ตรงนี้ ฉันพูดเบาๆ น้ำเสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยิน เธอยื่นมือมาช้าๆ ปลายนิ้วแทบสัมผัสกันผ่านกระจก แสงไฟสีส้มในร้านเริ่มกระพริบ เสียงไฟฟ้าสั่นเบาๆเติมความวังเวง เธอยังคงมองฉัน แววตาเศร้าปนอบอุ่นเหมือนตอนสุดท้ายที่เราเจอกัน เธอต้องไปแล้ว ฉันพูดทั้งน้ำตา แต่เธอส่ายหัวเบาๆ เรายังมีสัญญา เสียงนั้นเหมือนสะท้อนจากทุกทิศทาง ฉันเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้น สอดประสานกับของฉันในจังหวะเดียวกัน แสงไฟกระพริบแรงขึ้น เงาของเราสองคนในกระจกค่อยๆรวมเป็นหนึ่งเดียว ฉันรู้สึกเหมือนแรงดึงมหาศาลกำลังพาฉันเข้าไปในกระจก ทุกอย่างเริ่มหมุน เสียงฝนภายนอกดังขึ้นอีกครั้ง ฉันหลับตาแน่น พยายามจะลุกขึ้นหนี แต่ขาไม่ขยับ อย่าไป เสียงของเธอกระซิบอีกครั้ง อยู่ตรงนี้กับฉัน ฉันพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกจากลำคอ ภาพในกระจกเริ่มชัดขึ้น ตอนนี้ไม่ใช่ร้านกาแฟอีกต่อไป มันคือถนนเปียกฝน รถคันเดิมที่พลิกคว่ำอยู่ข้างทาง เธอนอนอยู่ตรงนั้น ในชุดเดียวกับวันที่จากไป ฉันเห็นตัวเองนั่งข้างๆร่างของเธอ กำลังจับมือเธอไว้แน่น ไม่จริง ฉันพูดกับตัวเอง ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ภาพตรงหน้าไม่เปลี่ยน ในกระจกเธอหันมามองฉันอีกครั้ง เธอยังอยู่กับฉันนี่ไง ฉันถอยหลัง หายใจไม่ออก ทุกอย่างรอบตัวเริ่มมืด มีเพียงแสงจากกระจกที่ส่องออกมา เสียงฝนเงียบหาย เหลือเพียงความเงียบลึกที่หนักจนแทบกลืนทุกเสียง เธอก้าวออกมาจากกระจก ยื่นมือมาหาฉันอีกครั้ง ฉันมองเธอ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอยิ้ม รอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนเดิม แต่ในแววตามีบางอย่างแตกต่าง ถ้าเธอไป ฉันก็ไปด้วย ฉันพยายามพูด แต่เสียงของฉันถูกกลืนไปกับความเงียบ ในวินาทีนั้น ฉันเห็นเงาของตัวเองในกระจกหายไป และเมื่อเงียบลงหมด เหลือเพียงเก้าอี้สองตัวที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกัน แก้วกาแฟทั้งสองยังคงปุ่น ไอน้ำลอยขึ้นอย่างช้าๆ และในไอน้ำนั้น ภาพของเราสองคนสะท้อนกลับมาอีกครั้ง แสงไฟในร้านค่อยๆสว่างขึ้นอีกครั้ง กลิ่นกาแฟยังไออิ่งในอากาศ แต่ตอนนี้ฉันนั่งอยู่เพียงลำพัง เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามว่างเปล่า มีเพียงแก้วกาแฟของเธอที่ยังคงอุ่นอยู่ ฉันมองมันอย่างเงียบงัน เหมือนหัวใจฉันกำลังค่อยๆเรียนรู้ที่จะยอมรับ เสียงฝนข้างนอกเบาลง หยดสุดท้ายตกกระทบกระจก พร้อมเสียงลมหายใจที่ขาดหายไป ฉันยิ้มออกมาเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะความเข้าใจ บางครั้ง ความรักไม่ได้จบลงที่การจากลา แต่มันยังคงอยู่ในความเงียบที่เราไม่เคยฟังให้ชัด ฉันหลับตา และได้ยินเสียงของเธออีกครั้ง เสียงอ่อนโยนที่คุ้นเคย ไม่ต้องพูดอะไร ฉันได้ยินหมดแล้ว น้ำตาฉันไหลออกมา แต่หัวใจกลับสงบ ฉันลุกขึ้นยืน มองออกไปนอกหน้าต่างที่ฝนเริ่มหยุดตก แสงเช้าสีทองอ่อนส่องลอดเข้ามา กระทบไอน้ำเหนือแก้วกาแฟของเธอ มันส่องแสงระยิบเหมือนรอยยิ้มสุดท้ายจากอีกโลกหนึ่ง ฉันหันกลับไป โค้งศีรษะเล็กน้อยให้กับเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม แล้วเดินออกจากร้าน โดยไม่หันกลับไปอีก ประตูไม้ส่งเสียงเบาๆเมื่อปิดลง และในความเงียบนั้น เสียงหัวเราะของเธอยังคงก้องอยู่ในใจฉันเสมอ